วันนี้เราจะมาสัก hand poke นะคะ เผื่อว่าใครที่กำลังสนใจ อยากจะฝึกสักสไตล์นี้ แล้วก็เผื่อว่าใครที่กำลังสนใจจะเข้ามาเรียนที่ศูนย์เรานะคะ วันนี้ก็จะมา test การสัก hand poke ให้ฟัง ซึ่งในคอร์สเรียน hand poke ของเราก็จะมีอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ จะเป็นกระเป๋าแบบนี้หนึ่งในเซตนะคะ เป็นกระเป๋าที่ใส่อุปกรณ์น่ารักมากค่ะ กระเป๋ามือปืน ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะหนึ่งใบ แล้วเราก็จะดูว่าอุปกรณ์ข้างในเรามีอะไรบ้างที่เราจะให้ อย่างแรกเลยก็จะเป็นกระดาษลอกลายที่เอาไว้ใช้ทำแบบฝึกหัดในคอร์สนะคะ จะเป็นกระดาษลอกลายของแบรนด์ Spirit นะคะหนึ่งแผ่นที่ให้ไป แล้วก็จะมีผ้าพันด้ามจับ แบบนี้ และก็เป็นไม้ hand poke แบบนี้ให้ไปสองไม้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นถุงมือที่ให้ไปในเซตอุปกรณ์ แล้วก็จะมีเป็นจุกสี ซึ่งจุกสีเราก็จัดไว้ให้เป็นไซส์ S M L นะคะ เลือกใช้ตามปริมาณที่เหมาะสมของงานนะคะ อันนี้คือ เป็นไซส์ที่แบบครอบคลุมทั้งการสักเครื่องแล้วก็สัก hand poke เลย หรือถ้าเกิดใครอยากจะ request ว่าขอเป็นไซส์เล็กไซส์เดียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเซตให้อีกต่างหาก แล้วก็จะมีเป็นน้ำมันมะกอกที่ใช้ร่วมในงานสัก hand poke นะคะ จะเป็นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้วัสลีนนะคะ เนื่องจากว่าวัสลีนมันมีความหนืดและการสัก hand poke เนี่ยมันไม่ได้มีกำลังไฟเหมือนเครื่องสัก อาจจะทำให้เราสักติดยากกว่าปกติ จึงแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันดีกว่า จะเป็นมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ ตามกำลังทรัพย์ที่เราไหว แล้วก็จะเป็นเข็มที่ใช้ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะเป็นเซตเข็มในแบบนี้เลยที่ให้ไว้ แล้วก็มีหนังเทียม หนังเทียมแบบบางเราให้3แผ่นนะคะ ตอนนี้ก็คือนักเรียน อันนี้เป็นอุปกรณ์ของนักเรียนนะ วันนี้มีนักเรียนเข้ามาเรียน hand poke พอดี ก็นักเรียนใช้อยู่1แผ่น ก็จะเหลือ2แผ่นนี้ ปึ๊บ เจ็บเจ็บไปเฉียบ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  นี่ก็คือจะเป็นเซตอุปกรณ์ ที่โอ๊ยหนีบมือตัวเอง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเซตอุปกรณ์ที่ให้ในการเรียน hand poke ของเรานะคะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะ เราจะได้เตรียมทำแบบฝึกหัดกัน